ตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วแล้ว แอปเปิลป่า ก็ได้ออกดอกแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเห็นดอกนู้นดอกนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ดอกแอปเปิล ป่านะคะทุกคน แอปเปิล เปรี้ยวๆค่ะ ทำไมก็เรียกว่าแอปเปิลป่าก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้เขาเรียกลูกอะไร ใบไม้ เริ่มผลินะคะ แต่อากาศยังเย็นๆหนาวๆอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคน เอาเอ่อ ซอสกระเทียมไปให้ เด็กๆตอนเที่ยง เราก็เดินกลับบ้าน เราก็จะแวะ ดูดอกไม้นะคะ <laughs> พี่นี่ก็จะจำชื่อดอกไม้ดอกอะไรไม่ค่อยได้เลยนะคะ อันนี้ก็เริ่มตูมๆมา ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เขาก็ใกล้จะบานแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังตูมๆอยู่ ดอกฟันสิงโตริมทาง เชื่อไหมคนแก่ที่นี่เนาะ เขาหน้างอหน้าไม่มีความสุขนะ เขาเดินสวนทางกับเรา เขาถอนหายใจ เขาไม่ เขาไม่ตื่นเต้น กับธรรมชาติเลยนะคะทุกคน นี่เขาเรียกว่า ดอกคิดถึงนะคะทุกคน ดอกคิดถึงก็จะสะพรั่งไปหมดนะคะ อันภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่า เซเปลืองเซ ลิเปลืองอะเปิงเซ <laughs> คิดถึง สีเขาสวยมากเนาะ เขาบอกกินได้ด้วยนะคะทุกคน เขาเอาไปใส่ในสลัดกินกันนะ เนี่ย เขาไปจัดจานสวยๆ เขาว่า หน้าตา เขาไม่สวยเลยนะ เหมือนจะเป็นไข้อะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ก็เดินเอากับข้าวไปให้เด็กๆตอนเที่ยงเนาะ เด็กๆที่เอ่อทำงาน เขากินกันใหญ่เขาบอกอร่อยกินกระเทียม เขาบอกกินกระเทียมฟุ้งเลยนะคะทุกคน ที่นี้ก็จะมาเก็บบ้านแล้วก็ จะเก็บล้างเก็บทันเนาะ เพราะปั่นกระเทียมเต็มเลยนะ แล้วนี่เดินสวนทางกับคนเฒ่าเนาะ จูงหมานะ หมาเขาก็ เรียบร้อยนะ คือว่าเขาเขาไม่ให้เราใกล้หมาเขานะ แล้วหมาหมาเขาก็ไม่สามารถจะมาใกล้เราก็เดินหน่อย <laughs> พี่ณีก็จะเดินถ่าย เขาก็ถอนหายใจนะเหมือนกับเบื่อหน่ายนะแบบ เบื่อหน่ายตัวพี่ณีเนาะ โอ้ย เดี๋ยว เราจะต้อนรับเออ ฤดูดอกไม้ เออผลินะคะ เพราะว่า ปกติเนาะ เออถ้าไม่ผิดใจกับป๋าเหล่พี่ณีอยู่บนเขาแล้วนะคะ ทุกปีเราจะไปเล่นสกีจะไปอยู่บนเขา นี่มันโชคดีนะที่เราผิดกันแล้วพี่ณีเออเลิกกับแกนะเลิกกับป๋าเหล่คือ คือเรา อยู่ข้างล่างเนาะ มันก็เย็นนะ แต่เราก็ยังได้แดดนะเราไปอยู่ข้างบนเขานะมันก็อาจจะมีแดด แต่เราก็ยังอยู่กับความหนาวนะ ร่างกายเราก็จะไม่ค่อยดี พี่ณีก็ ยังไม่ได้ล้างล้างหน้าแต่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เพราะว่างาน เออล้างผักล้างอะไรนะเมื่อวานนี้ก็เหมือนจะเป็นไข้นะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีคลิปนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็ไลฟ์สไตล์นะก็ทำไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะ ให้ได้มาโชว์หน้าโชว์ความงามมาดอกไม้สวยๆมาอวดนะคะ แล้วก็ จะลุยงานต่อนะคะ สวัสดีค่ะเพิ่งจะลุกขึ้นมาได้ก็ลุยงานเลยนะคะ